สวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีตอนเช้า สวัสดีคุณผู้ชมทุกๆท่านครับ คุณผู้ชมครับนี่คือเหรียญ10 บาท รุ่นเก่ายุคเก่าเป็นร9นะครับ เหรียญ10 บาท รุ่นเก่ายุคเก่าเหรียญนี้นะครับผมอุจิวะโอบิโตะชาวญี่ปุ่น รับซื้อเหรียญละ 89,000 บาทครับ ใครมีเหรียญ10 ร9อย่าเพิ่งหยิบให้ลูกอย่าเพิ่งหยิบให้หลานอย่าเพิ่งจ่ายตลาดนะครับอย่าเพิ่งซื้อขนมนะครับ ลองหยิบขึ้นมาดูครับว่าตรงกับเหรียญนี้หรือเปล่า ถ้าตรงกับเหรียญนี้ทั้งสองด้านผมรับซื้อจ่ายเงินสดทันทีเหรียญละ 89,000 บาทครับ อ่ะมาดูด้านแรกกันเลยเนาะ ด้านแรกในเนื้อสีเหลืองก่อนเนื้อสีเหลืองเป็นร9หันไปทางซ้ายมือครับ สังเกตนะว่ารูปของพระองค์ท่านนั้นไม่ได้ใหญ่มากนะครับทำให้เนื้อสีเหลืองข้างบนกับข้างล่างนั้นยังเหลือพื้นที่ว่างอยู่นะครับ ภาษาไทยตรงนี้ล่ะเนื้อสีขาวเขียนคำว่าภูมิพลอดุลยเดชนะครับ ตรงนี้เขียนว่ารัชกาลที่9อ่ะอันนี้คือด้านแรกของเหรียญนี้ครับ ถ้าคุณผู้ชมมีเหรียญนี้ตรงตามทั้งสองด้านผมรับซื้อจ่ายเงินสดทันทีเหรียญละ 89,000 บาท อ่ะอันนี้คือด้านแรกเดี๋ยวผมจะให้คุณผู้ชมนั้นดูทั้งสองด้านนะครับ ก่อนจะดูเหรียญนี้อ่ะมาดูกันนะครับว่าในคลิปนี้ผมรับซื้ออะไรบ้างครับ ในคลิปนี้ผมรับซื้อแบงค์20 บาทคุณผู้ชมครับ นี่คือแบงค์20 บาทร9คุณผู้ชมนะคุณผู้ชมมีไหมครับแบงค์20 บาทร9ถ้ามีแบงค์20 บาทร9พลิกมาดูด้านที่2พลิกมาเลยครับ พลิกมาดูด้านที่2จะมีภาษาไทยเขียนคำว่าด้วยสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณอันหาที่สุดไม่ได้ สิ่งที่สำคัญที่สุดคุณผู้ชมเห็นไหมแถบสีเขียว แถบสีเขียวเนี่ยมันจะบังตั้งแต่ตัวทอตัวดอเด็กนะ และก็ไม้โทวอแหวนนะแถบสีเขียวเนี่ยมันจะบังตัวอักษรสระทั้งหมด3ตัวเก็บไว้นะครับนี่คือจุดเด่นของใบนี้ครับ ใบนี้นะครับผมรับซื้อจ่ายเงินสดทันทีครับใบละ 65,200 บาท ดังนั้นคุณผู้ชมท่านไหนที่มีแบงค์20 ร9พลิกมาด้านที่2เจอกับว่าด้วยสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณอันหาที่สุดไม่ได้บวกกับแถบสีเขียวทับตัวไม้โทดอเด็กและก็วอแหวนเอาไว้แถบสีเขียวทับ3ตัวนี้เอาไว้ผมรับซื้อใบละ 65,200 บาทนะครับดังนั้นแบงค์20 ร9มีค่าก่อนจะจ่ายหยิบมาดูสักครั้งหนึ่งยังไม่สายครับ อ่ะมาดูรายละเอียดกันทีละส่วนเลยเนาะ พญาครุฑก่อนพญาครุฑเป็นสีเขียวครับ ตรงนี้เป็นรูปนายหลวงร.9 พระองค์ท่านอุ้มเด็กทารกอยู่ครับ ตรงนี้เป็นรูปสมเด็จพระราชินีนาถกับพระราชโอรสพระราชธิดาทั้งหมด1 2 3 4 5 5 คนนะครับ ตัวเลข20 บาทตัวเลข20 บาทตรงนี้เป็นตัวไทยนะ ตรงนี้เป็นรูปร.9 พระองค์ท่านสวมแว่นอยู่ครับ ตรงนี้เป็นรูปปราสาทเมืองนอกครับ แถบสีเขียว1 2 3 4 5อย่างที่ผมบอกครับแถบสีเขียวจุดข้างล่างสุดเนี่ยมันจะทับตั้งแต่ไม้โทดอเด็กวอแหวนไว้ในไว้เลยนะ ตราประจำตัวพระองค์ท่านครับตัวเลข20 บาทครับ รูปร.9สวมแว่นพายเรืออยู่ครับรูปกระต่ายคุณผู้ชมฮะ นี่คือด้านแรกของแบงค์20 ใบนี้ครับ แล้วด้านที่2ล่ะพลิกไปดูด้านที่2เลยครับ ด้านที่2ถ้าพลิกมาเจอร.9นะอย่างที่ผมบอกคุณผู้ชมครับว่านี่คือแบงค์20ร.9ครับ ตัวเลข20 บาทตรงนี้ส่วนข้างบนนะส่วนข้างบนเป็นสีส้มข้างล่างเป็นสีเขียวตัวหนังสือ20 บาท ขีดคู่ละ1 2 3 4 5 6 7ครับ รูปดอกไม้แค่กระดอกจัน1รูป2รูปครับ ตรงนี้ล่ะเอามาดูกันนะครับ ตรงนี้มีเลข1กับตัว K อยู่คุณผู้ชมนะมีเลข1กับตัว K คุณผู้ชมมาทำโอ้โหพี่ครับผมดูมาถึงตรงนี้แล้วครับผมมีตัว K แต่ผมไม่มีเลข1อ่ะ มันเป็นเลข0ตัว K เลข2ตัว K เลข3ตัว K เลข4ตัว K เลข5ตัว K เลข6ตัว K เลข7ตัว K เลข8ตัว K เลข9ตัว K ขายได้ไหม คุณผู้ชมครับถ้าคุณผู้ชมมีเลข1กับตัว K ผมรับซื้อใบละ 65,200 บาท แต่ถ้ามันไม่ใช่เลข1มันเป็นเลข0กับตัว K 2 3 4 5 6 7 8 9กับตัว K ผมก็รับซื้อครับแต่ไม่ได้รับซื้อในราคานี้นะ ผมรับซื้อแต่ไม่ได้รับซื้อราคานี้และคุณผู้ชมบางท่านบอกเอ้ยแล้วพี่รับซื้อราคาเท่าไหร่แนะนำให้กลับไปดูคลิปก่อนหน้าเนาะคลิปก่อนหน้าเนี่ยมันจะมีเลข0ตัว K เลข2ตัว K เลข3ตัว K เลข4ตัว K เลข5ตัว K เลข6ตัว K เลข7ตัว K เลข8ตัว K เลข9ตัว K มันจะมีอยู่ในคลิปก่อนหน้าและผมบอกราคารับซื้อเป็นที่เรียบร้อยแล้วดังนั้นแนะนำให้กลับไปดูคลิปก่อนหน้านะครับ ตรงนี้เป็นรูปในหลวงร.9ครับ พญาครุฑสีเขียวครับรัฐบาลไทยตัวเลข20 บาทสังเกตนะรูปดอกไม้1จุด2จุด3จุด4จุด พื้นที่สีขาวตรงนี้ล่ะส่งแดดขึ้นมาส่งแดดขึ้นมาเป็นร.9กับตัวเลข20 บาท ตรงนี้ล่ะคุณผู้ชมตรงนี้สำคัญนะเลข1กับจอจานครับ มีเลข1กับจอจานเนี่ยผมรับซื้อใบละ 65,200 บาท ถ้าคุณผู้ชมบอกว่าเฮ้ยพี่ผมมีแค่จอจานมันไม่ใช่เลข1อ่ะมันเป็นเลข0จอจานเลข2จอจานเลข3จอจานเลข4จอจานเลข5จอจานเลข6จอจานเลข7จอจานเลข8จอจาน เลข9จอจานพี่รับซื้อไหมผมก็รับซื้อครับแต่ไม่ได้รับซื้อราคานี้รับซื้อราคาแตกต่างออกไปเนาะดังนั้นใครมีเลข1กับจอจานเนี่ยผมรับซื้อใบละ 65,200 บาท ส่วนใครมีเลข0จอจานหรือว่า2 3 4 5 6 7 8 9จอจานเนี่ยแนะนำให้กลับไปดูคลิปก่อนหน้านะครับผมก็รับซื้อเหมือนกันและก็ประกาศราคารับซื้อไว้คลิปก่อนหน้าแล้วนะครับ ดังนั้นใครมีแบงค์20รอ9ใบนี้บ้างบอกให้ผมทราบใต้คลิปหน่อยครับ คุณผู้ชมครับ ผมรับซื้อเหรียญ2บาทสีเหลืองคุณผู้ชมครับ เหรียญ2บาทสีเหลืองเหรียญนี้นะครับผมรับซื้อเหรียญละ 47,000 บาท ดังนั้นใครมีเหรียญ2บาทสีเหลืองและเป็นรอ9ด้วยนะลองหยิบขึ้นมาดูครับว่าตรงกับเหรียญนี้หรือเปล่าถ้าตรงกับเหรียญนี้ทั้ง2ด้านผมรับซื้อจ่ายเงินสดทันทีเหรียญละ 47,000 บาทครับ มาดูรายละเอียดกันเลยเนาะ คนที่อยู่ตรงกลางเป็นรอ9หันไปทางซ้ายมือครับ ภาษาไทยตรงนี้เขียนคำว่าภูมิพลอดุลยเดชครับตรงนี้เขียนว่ารัชกาลที่9อันนี้คือด้านแรก ด้านที่2ล่ะพลิกขึ้นมาเลยครับ ตรงกลางเป็นรูปพระราชวังครับมีเลข2ตัวท้ายตัวหนังสือคำว่าบาทเลข2อาราบิกครับ ตรงนี้เขียนคำว่าประเทศไทยครับ พอพันจุดสอสระจุด2552ครับ คุณผู้ชมครับนี่คือเหรียญ2บาทสีเหลืองปีพ.ศ. 2552สำหรับเหรียญนี้นะครับผมอุชิวะโอบิโตะชาวญี่ปุ่นผมรับซื้อเหรียญละ 47,000 บาทครับ ใครมีเหรียญนี้บ้างบอกให้ผมทราบใต้คลิปหน่อยครับ คุณผู้ชมครับผมรับซื้อเหรียญ5บาทรอ9ครับ เหรียญ5บาทรอ9เหรียญนี้ผมรับซื้อเหรียญละ 68,000 บาทครับ คนที่อยู่ตรงกลางเป็นรอ9หันไปทางซ้ายมือนะครับ ภาษาไทยตรงนี้เขียนคำว่าภูมิพลอดุลยเดชนะครับตรงนี้เขียนว่ารัชกาลที่9ขอบในล่ะสังเกตขอบในนะขอบในเนี่ยจะเป็นเหลี่ยมๆนะครับอันนี้คือด้านแรก ด้านที่2ไปดูด้านที่2กันเลยครับ มีเลข5เป็นตัวไทยตัวหนังสือคำว่าบาทเลข5อาราบิก ตรงกลางเขียนว่า เป็นรูปพระราชวังข้างบนเขียนว่าประเทศไทยพอพันจุดสอสระจุด2531คุณผู้ชมครับนี่คือเหรียญ5บาทรอ9ปีพ.ศ.
2531 เหรียญนี้ผมรับซื้อเหรียญละ 68,000 บาท คุณผู้ชมบางท่านบอกว่าเฮ้ยพี่ผมก็อยากขายกับพี่นะ แต่ว่าวันนี้ไม่มีอ่ะอนาคตมีขายได้ไหมคุณผู้ชมครับมีวันนี้ก็ขายในวันนี้ครับมีอนาคตก็ขายในอนาคตครับ ถ้าวันนี้ใครไม่มีแนะนำกดติดตามไว้ก่อนครับอนาคตมีก็ลองเปิดคลิปนี้ดูทีนึงครับว่าตรงเปล่าถ้าตรงผมจ่ายเงินสดทันทีเหรียญละ 68,000 บาทครับ คุณผู้ชมครับนี่คือเหรียญ10 บาทยุคเก่ายุคโบราณยุคร.9ครับ เหรียญนี้นะครับต้นคลิปผมประกาศนะครับผมรับซื้อเหรียญละ 89,000 บาทครับอ่ะมาดูรายละเอียดกันเลยเนาะ คนที่อยู่ตรงกลางเป็นร.9หันทางซ้ายมือเนาะรูปของพระองค์ท่านนั้นก็ไม่ได้เต็มนะ ภาษาไทยตรงนี้เขียนคำว่าภูมิพลอดุลยเดชนะครับตรงนี้เขียนว่ารัชกาลที่9นี่คือด้านแรก ด้านที่2ล่ะไปดูด้านที่2กันเลยครับ ในเนื้อสีเหลืองเป็นรูปพระราชวังครับมีเลข10ตัวไทยตัวหนังสือคำว่าบาทเลข10ระบิกนะ ตรงนี้เขียนคำว่าประเทศไทยครับ จุดสีขาวล่ะ1 2 3 4พอพันจุดสสระจุด2537คุณผู้ชมครับนี่คือเหรียญ10 บาทร.9 ปีพ.ศ. 2537 ครับ เหรียญนี้นะครับผมอุจิวะโอบิโตะชาวญี่ปุ่นนะครับผมรับซื้อเหรียญละ 89,000 บาทครับ